วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 7 คู่นะครับ คู่แรกไปกันที่ลาลิก้าสเปนเลยครับ เที่ยงคืนตรงคิโรนาครับเปิดบ้านรับการเยือนของโอซาซูน่านะครับตี 2:30เนี่ยลาส พัลมาสเจอกับเรอัล มาดริดนะครับมันแน่นอนนะครับ ทางด้านของยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัด 2 นะครับหยิบกันขึ้นมาถึง 5 คู่นะครับคู่แรกเนี่ยก็เป็นทางด้านของอโปเอล นิโคเซียครับเปิดบ้านรับการเยือนของริกาสนะครับนัดแรกริกาสชนะมานัดนี้เสมอเข้ารอบนะครับทางด้านของอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมครับเป็นต่อมาเยอะทีเดียวนะครับเจอกับจาเกียโลเนียนัดแรกชนะมา 4-1 สำหรับอาแจกนะครับ เบซิคตัสครับวันนี้เจอกับทางด้านของลูกาโน่นะครับนัดแรกเสมอกันมา 3-3 ทางด้านของอันเดอร์เลชครับ ชนะมา 1-0 วันนี้เจอกับดินาโม มินส์นะครับเป็นต่ออยู่บ้างนะครับสำหรับอันเดอร์เลชวันนี้เสมอเข้ารอบนะครับแล้วก็ คู่สุดท้ายครับเป็นสเตอัวบูคาเลสนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ LASK ลินนัดแรกเสมอกันมานะครับ1-1นะครับสูสีกันแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ ทั้งหมดวันนี้ 7 คู่ครับอันแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่@100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับลาลิก้าสเปนคิโรน่าครับนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโอซาซูน่านะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 10 นัดหลังเนี่ยคิโรน่าชนะไป 4 เสมอ 3 ครับโอซาซูน่าชนะไป 3 นัด 2 นัดล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมาคิโรน่าชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ 2-0 4-0 2-0 เนี่ยชนะในบ้านคิโรน่านัดล่าสุดที่เตะกันด้วยนะครับ กินมาแบบทุ่มๆทีเดียวสำหรับคิโรน่านะครับผลงานของคิโรน่าครับเปิดฤดูกาลมาไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับเก็บได้แค่ 1 คะแนนเท่านั้น นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดในการไปเยือนถึง3-0นะครับ ก่อนหน้านั้นเสมอกับเบติสครับ1-1นัดนี้นัดแรกนะครับที่เปิดบ้านในฐานะเจ้าบ้านนะครับสำหรับคิโรน่า มาดูทางด้านของโอซาซูน่าบ้างครับสลับกันนะครับโอซาซูน่าเนี่ยเป็นเกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลนะครับโดยที่ 2 นัดที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีนะครับเสมอกับเลกาเนสในนัดเปิดฤดูกาลใน1-1ชนะมายอก้ามานัดล่าสุดนะครับ 1-0 ทางด้านของผู้เล่นเนี่ยคิโรน่าวันนี้ก็ถือว่าความพร้อม ค่อนข้างที่จะพร้อมมากกว่าด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของดานนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ กลับมา ย้ายมาอยู่ที่คิโรน่านะครับวันนี้นั่งเป็นสำรองไปก่อนแล้วกันนะครับโอซาซูน่าบ้างครับตัวเจ็บเนี่ย2ตัวนะครับอย่างเอริเก้อาฟองโซนะครับแล้วก็ทางด้านของอีเคอร์มุโนส ที่ยังเจ็บอยู่ที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับรูเบนกาเซียนะครับบูดิเมียรวมถึงทางด้านของไบอันซาลาโกซ่านะครับยังอยู่นะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาคิโรน่าเปิดต่อมาครึ่งควบลูกนะครับน้ำเกือบเต็มนะครับ 0.98 สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำล้นๆเลย2ลูกครึ่งให้น้ำขาวเท่านั้นคู่นี้อาจจะมีสกอร์กันทั้ง2ฝั่งด้วยนะครับ แฮนดิแคปชัดเจนแบบนี้มองว่าคิโรน่านะครับแต่เหล่าร้อยหลาชอบโอซาซูน่ามากกว่าเล่นมา2นัดเนี่ยฟอร์มกำลังลงตัวเลยนะครับเพราะงั้นคู่นี้ขอสวนแฮนดิแคปหน่อยละกันนะครับให้รองที่โอซาซูน่าครับราคาครึ่งควบลูกครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของลาส พัลมาสครับวันนี้เจองานหนักเลยเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัล มาดริดนะครับคู่นี้เจอกันมา9นัดลาส พัลมาสยังไม่ชนะมาดริดนะครับด้วยการที่ผ่านมาเนี่ยมาดริดชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับแต่ไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับนัดล่าสุดเล่นบ้านลาส พัลมาส เรอัล มาดริดชนะไปได้แค่2-1เท่านั้นนะครับเปิดราคาต่อมาที่ช่วงตัวกว่าช่วงเกือบช่วงตัวครึ่งนะครับก็ยังโดนกินหูอยู่นะครับในบ้านเนี่ย2เม็ดเต็มก็เจ้าไปนะครับชนะไป 2-0 ยิงกันน้อยครับคู่นี้ผลงานของลาส พัลมาสนะครับ2นัดที่ผ่านมาเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเก็บ1คะแนนจากเซบีย่ามาในบ้านนะครับ 2-2 นัดล่าสุดไปเยือนเลกาเนสแพ้ 2-1 นะครับทางด้านของเรอัล มาดริดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นฤดูกาลไม่ค่อยจะดีนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะบายาโดลิดในบ้านไปได้ถึง3-0นะครับ นัดแรกเนี่ยไปเยือนมายอร์ก้าเสมอ 1-1 แล้วก็มีใบแดงด้วยนะครับผู้เล่นของทั้งคู่เนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านวันนี้ขาดตัวหลักไปเยอะนะครับกองหน้ากองกลางอย่างทางด้านของฟาบิโอกอนซาเลสยังเจ็บอยู่นะครับเรอัล มาดริดวันนี้ขนกันมาเต็มนะครับ ก็ต้องมาดูว่าเอ็มบัปเป้วันนี้จะวาดลวดลายยังไงนะครับคู่นี้ราคาเปิดมานะครับมาดริดเปิดต่อช่วงตัวครึ่งนะครับลูกครึ่ง น้ำเต็มเต็ม สกอร์สูง3เม็ดเต็มครับน้ำไม่เต็มด้วยนะครับ2ลูกครึ่งควบ3น้ำบวก10เท่านั้นคู่นี้มาดริดอาจจะมา2เม็ด แน่ๆนะครับแต่อยู่ที่ลาส พัลมาสจะตะลุยแนวรับของมาดริดได้หรือไม่นะครับ คู่นี้ลูกครึ่งสำหรับมาดริดน่าจะขาดได้นะครับหลังจากที่เจอกับลาส พัลมาสทีไรเนี่ยไม่ค่อยจะคล่องคลอเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไว้อยู่แต่ก็ยังเชื่อว่ามาดริดครับท่วมครับให้ต่อที่เรอัล มาดริดครับราคาลูกครึ่งครับไปต่อกันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับนัดเพลย์ออฟรอบเพลย์ออฟนัด2นะครับคู่แรกอาโปเอล นิโคเซียครับวันนี้เจอกับทางด้านของลิกาสคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดลิกาสเปิดบ้านชนะไปครับ 2-1 หักปากกาเซียนเพียบเลยนะครับผลงานของอโปเอล นิโคเซียครับไม่มีบอลลีกมาคั่นด้วยนะครับ แล้วก็ เล่นแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับลีกจากไซปรัสนะครับตัวแทนจากไซปรัสยังไม่เปิดลีกนะครับสำหรับทางด้านของอาโปเอลนิโคเซียนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับทางด้านของริกาสไปนะครับ อาโปเอลนิโคเซียหล่นมาจากการคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแพ้สโลวานบาติสลาวานะครับ แล้วก็มาเจอกับริกาสต่อในยูโรป้านะครับทางด้านของริกาสบ้างครับตัวแทนจากลัตเวียนะครับ นัดล่าสุดเล่นบอลลีกเนี่ยก็บุกไปเยือนริก้า FC เสมอไป 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะเจออาโปเอลนิโคเซียในยูโรป้าเนี่ยผ่านทางด้านของซานต้ามานะครับชนะ 7-0 ในบ้านนะครับไปเยือนชนะ 2-0 ครับ ช่วงนี้เนี่ยเกมรุกดุดันเหลือเกินนะครับสำหรับริกาส นัดหน้านี่ก็ในลีกนี่ก็น่าตามนะครับสำหรับริกาสก็ท่วมตลอดนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาครับเป็นทางด้านของอาโปเอลนิโคเซียนะครับเปิดต่อมาค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับ ราคาเปิดมาเม็ดเต็มนะครับน้ำ-10คู่นี้แฮนดิแคปก็ยังมองว่าเจ้าบ้านนะครับในฐานะเจ้าบ้านถึงแม้ว่าจะพลาดมาในนัดแรกเนี่ย นัดนี้ต้องเอาคืนในบ้านนะครับต้อง2เม็ดเท่านั้นถึงจะเข้ารอบนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างอาโปเอลนิโคเซียแต่คู่นี้ยังมองว่าลิกาสครับ เกมรุกดุดันไม่พอเกมรับแน่นอีกต่างหากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ริกาสครับราคาเม็ดเต็มครับรอเจ้ารอเจี๊ยครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านของจาเกียโลเนียนัดแรกอาแจกชนะถึง 4-1 ครับขาดทีเดียวนะครับ จับพลัดจับผลูยิงทะลุเลยนะครับสำหรับทางด้านของอาแจกผลงานของอาแจกบ้างนะครับยังไม่มีลีกมาคั่นนะครับเตะลีกฮอลแลนด์ไป2นัดเนี่ยชนะ1นัดแพ้1นัดในเกมเยือนนะครับแล้วก็มาแก้ตัวได้ในเกมเยือนนัดล่าสุดที่ไปเยือนจาเกียโลเนียนะครับในบ้านเนี่ย ในยูโรป้าแพ้พานาทีไนกอสนะครับแล้วก็เอาชนะจุดโทษมาได้ยิงกันถึง13คนนะครับสำหรับอาแจกเกือบไม่รอดนะครับนัดนี้ก็ต้องเรียกได้ว่า เสมอหรือแพ้ไม่เกิน2ลูก3ลูกนะครับถึงจะเข้ารอบก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทางด้านของอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับ จากเกียโลเนียบ้างครับหลังจากที่หล่นจาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยที่แพ้ให้กับโบโดกลิมไปกลับนะครับ เตะบอลลีกเนี่ยลีกโปแลนด์ก็แพ้มา2นัดติดแล้วนะครับทั้งในบ้านแล้วก็ในเกมเยือนนะครับ แล้วก็เจอทางด้านของอาแจกอีกนะครับ3นัดจากเกียโลเนียโดนไปถึง11เม็ดครับ4นัดไป15เม็ดเลยนะครับโดนยิงนะครับแต่ก็ยิงได้ต่อเนื่องนะครับยิงเกือบทุกนัดเหมือนกันสำหรับจากเกียโลเนียก็ต้องไปดูเกมรับนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมานะครับเป็นทางด้านของอาแจกครับเปิดมาแพงเหลือเกินนะครับ2เม็ดเต็มน้ำ-10ลูกครึ่งควบ2น้ำไม่ถึงบวก10นะครับ แฮนดี้แคปก็ยังมองว่าทางด้านของจาเกียโลเนียเนี่ยบ่อน้ำมันชัดๆนะครับซ้ายหลุดขวาหลุดกลางก็หลุดนะครับ3ลูกครึ่งสำหรับสกอร์สูงก็ถือว่าวันนี้อาแจกน่าจะมี2เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อาแจกครับราคา2เม็ดเต็มครับน้ำ-10สวยๆครับไปต่อกันที่ตุรกีกันบ้างครับยูโรป้าเบซิกตัสครับเจอกับทางด้านของลูกาโน่นะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยนัดล่าสุดเสมอกัน 3-3 ครับก่อนหน้านั้นเจอกันในคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ บ้านใครคนนั้นแพ้นะครับเบซิกตัสบุกไปเยือนลูกาโน่ชนะได้ 2-0 เปิดบ้านแพ้กับลูกาโน่ไป 2-3 นะครับก็ถือว่ามีประวัติอยู่นะครับสำหรับคู่นี้ผลงานของเบซิกตัสนะครับนัดล่าสุดในลีกเนี่ยชนะมา2นัดติดครับชนะอันตรายาสปอร์มา 4-2 นะครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนซัมซันสปอร์ชนะได้ 2-0 นะครับในบอลถ้วยเนี่ยชนะกาลาตาสรายได้ถึง5-0นะครับ นัดล่าสุดก็ยิงนะครับยิงถึง3ลูกแต่ก็โดนไป3ลูกนะครับทางด้านของลูกาโน่บ้างครับ ส่งตรงจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับนัดล่าสุดในบอลถ้วยของสวิตเนี่ยถล่มไปถึง 7-1 นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบซิกตัสแบบสุดมันนะครับ 3-3 2 นัดยิงไป10ลูกนะครับก็ถือว่าเกมรุกดุดันเหมือนกันทั้งคู่วันนี้เกมเปิดแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของเบซิกตัสนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านเบซิกตัสเปิดมาท่วมเลยครับราคาแพงมากครับอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยน้ำเกือบเต็มนะครับแฮนดี้แคปมองว่าเบซิกตัสวันนี้น่าจะชนะผ่านเข้ารอบได้นะครับลูกาโน่ก็ไม่ใช่ว่าจะย่อยๆนะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ให้น้ำขาวถ้วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าอาจจะมีถึง4เม็ดครับใส่สกอร์สูงกันสุดใจครับ2ลูกครึ่งควบ3ครับมีแน่ครับใครเปิดคนนั้นตามนะครับเบซิตัสในบ้านเปิดมาขาดแบบนี้ขอต่อแล้วกันนะครับขอตามราคาครับคู่นี้ให้ต่อที่เบซิตัสครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอันเดอร์เลชครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดินาโมมินส์นะครับ อันเดอร์เลชได้เปรียบมาในนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเยือนมินเนี่ยชนะได้1-0นะครับทำเงินให้กับ FC เหล่าด้วยนะครับในนัดนั้นอันเดอร์เลชนัดล่าสุดนะครับเล่น ลีกของเบลเยียมนะครับไปเยือนทางด้านของเมเชเลนนะครับชนะได้1-3นะครับแล้วก็ไม่มีบอลลีกมาคั่นด้วยนะครับถือว่าพักมาเต็มที่เหมือนกันนะครับสำหรับอันเดอร์เลชซ้อมมาเต็มที่ครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับทางด้านของดินาโมมินส์นะครับในยูโรป้าเนี่ยแพ้มา2นัดแล้วนะครับจากทางด้านของ เบลารุสนะครับนัดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าผ่านทางด้านของลินคอนมานะครับในบ้านชนะ 2-0 เกมเยือนแพ้ไป2-1นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของอันเดอร์เลชนะครับเปิดต่อมาขาดอีกแล้วนะครับเปิดแพงครับลูกครึ่งเลยนะครับน้ำขาวสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำขาวให้ 0.86 เลยทีเดียวนะครับให้น้ำแพงแล้วก็ราคาไหลขึ้นด้วยนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าอันเดอร์เลชนะครับน่าจะชนะผ่านเข้ารอบไปได้นะครับไม่น่ายากเย็นสำหรับอันเดอร์เลชความพร้อม รวมถึงความฟิตเล่นในบ้านอีกต่างหากนะครับให้ต่อที่อันเดอร์เลชครับราคาลูกครึ่งครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของสเตโอบูคาเรสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ LASK ลินครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของลินส์นะครับ1-1นะครับ ก็ถือว่าสนุกทีเดียวสำหรับคู่นี้ผลงานของสเตโอบูคาเรสครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของเฮอร์แมนสตาร์ทครับแพ้ไป 2-0 ในลีกโรมาเนียนะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับ ไอซี่นะครับในลีกเหมือนกันเปิดบ้านแพ้ไป 1-0 นะครับ3นัดเนี่ยยังฝืดอยู่นะครับสำหรับสเตโอบูคาเรส ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับในช่วงนี้ไม่ค่อยจะทำเงินด้วยนะครับรวมถึงทางด้านของ LASK ลินเหมือนกันนะครับจากลีกออสเตรียนัดล่าสุดบุกไปเยือนออสเตรียเวนนาแพ้ไป 2-1 ครับ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้เรดบูลซาบวกแพ้แรนเดอร์นะครับ แพ้เรนดอฟอัลทัสนะครับไป2-1 3นัดในลีก LASK ลินแพ้รวดนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นทีมเยือนอีกต่างหากนะครับก็ยังมีลุ้นเข้ารอบเหมือนกันทั้งคู่ก็ถือว่าทางด้านของสเตโอบูคาเรสได้เปรียบ ที่เล่นในบ้านนะครับเปิดต่อไม่แค่ปปเท่านั้นนะครับราคามันค่อนข้างที่จะแปลกนะครับคู่นี้สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งให้น้ำเต็มมองสกอร์ต่ำละกันนะครับ อยู่ที่ว่า ลูกผีจับยัดจะอยู่ที่ใครแหละครับงานนี้นะครับก็ยังถือว่าฝั่งเจ้าบ้านได้เปรียบอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะต่อไม่ขาดก็ตามเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ยังให้ต่อที่สเตโอบูคาเรสครับราคาปปครับน้ำขาวๆสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้7คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของคิโรน่าโอซาซูน่าคู่นี้ขอรองแล้วกันนะครับรองโอซาซูน่าไปที่ครึ่งควบลูกหรือเม็ดเต็มนะครับคู่2ลาลิก้าสเปนนะครับลาส พัลมาสกับเรอัล มาดริดคู่นี้ก็ให้ต่อที่เรอัล มาดริดราชันชุดขาวมาแบบนี้ครับ ราคาแบบนี้น่าจะไหลได้นะครับให้ต่อที่เรอัล มาดริดครับราคา ลูกครึ่งครับ ยูโรป้าเพลย์ออฟนัด2นะครับคู่แรกอาโปเอลนิโคเซียกับลิการ์ดคู่นี้รองที่ลิการ์ดครับราคาครึ่งควบลูกหรือเม็ดเต็มนะครับอาแจกซ์ อัมสเตอร์ดัมกับจาเกียโลเนียนะครับ กองหลังจาเกียโลเนียวันนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ2เม็ดเต็มอาแจกก็จัดไปครับ เบซิตัสกับลูกาโน่นะครับคู่นี้ยังมองไปที่ทางด้านของเบซิตัสนะครับในฐานะเจ้าบ้านนะครับ เล่นแบบนี้ถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของ การเสมอกันมานะครับโดนลูกาโน่ไล่ตามตีเสมอได้ไล่ตามตีเสมอกลับกันอีกนะครับสนุกทีเดียวสำหรับคู่นี้สกอร์สูงมองไว้ด้วยนะครับเบซิตัสกับลูกาโน่2ลูกครึ่งควบ3ให้ต่อที่เบซิตัสนะครับลูกควบ ทางด้านของอันเดอร์เลชกับดินาโมมินนะครับคู่นี้ยังมองที่เจ้าบ้านอันเดอร์เลชนะครับเปิดมาขาดบาทลึกขนาดนี้นะครับ ชนะเข้ารอบ ต่อที่อันเดอร์เลชครับราคาลูกครึ่งนะครับเซโอบูคาเรสกับ LASK ลินคู่นี้เนี่ยเหมือนกันทั้งคู่ครับฟอร์มไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แพ้รัวๆกันมาก็ต้องไปดูว่าความพร้อมของแต่ละทีมจะเป็นยังไงนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ทักกันมาได้ว่าทางด้านของเหลาร้อยหลาเนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวจัดให้ก่อนเตะอีกทีนึงนะครับคู่นี้ก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างสเตโอบูคาเรสต์นะครับราคาปอนะครับ ครบจบเรียบร้อยครับราคาทั้งหมดนะครับจัดกันมาให้แบบเต็มๆ7คู่ค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากรับทีเด็ดของเหลาร้อยหลาสเต็ป แตกกันประจำก็สามารถทักทายกันมาได้ที่ @100RA นะครับมีให้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เนี่ยมาตามกันต่ออาจจะมีกดสดให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ